สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้มีคลิป ที่ถือว่าเป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับ วันนี้วันที่ 24 ธันวานะครับพ.ศ. 2566 นะครับ ผมลงคลิป บอนสีที่ชื่อว่าคริสต์มาสอีฟครับ โอ้โห เพราะว่าวันนี้เย็นนี้คือคริสต์มาสอีฟนะครับ <laughs> คือ ผมเตรียมบอนต้นนี้ไว้ตั้งนานแล้วนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าวันที่ 24 นี่ผมจะมาลงเพราะว่าคริสต์มาสอะ ชาวตะวันตกเขาถือว่าตอนมันเป็นช่วงเวลาเย็นมื้อแรก ที่จะทำการเฉลิมฉลองกันนะครับ ก็ผมก็ถือว่าเป็นนี้ดีแล้วจะเอาตัวนี้มาลงนะครับ แต่ต้นยังเล็กอยู่เลยครับเพราะว่าซื้อมาได้ไม่นานนะครับ ผมเอามาเพื่ออยากตั้งใจที่จะมาลงวันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับเพื่อนๆครับดูครับเป็นบอนใบยาว ที่มีความสวยงามมากนะครับ สีแดงแดงล้วนเลยกระดูกแดง เส้นใบแดงและหูใบมีเหลือบๆเขียวนิดๆนะครับ เหมือนต้น ดอกคริสต์มาสนะครับที่ เราเอามาปลูกกันนะครับ คือแดงล้วนเลยนะครับคริสต์มาสดอกคริสต์มาสแต่นี้มันจะแหว่งนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้นมัน โดนทับมาตอนที่ส่งมาครับ แต่ไม่เป็นไรครับโอเคครับนี่ครับนั่งดูนะครับ ความสวยงามนะครับ ถ้าใครที่ชอบความโดดเด่นแบบ โดดๆอย่างนี้นะครับสีเดียวๆแบบนี้นะครับ ลอง ซื้อไว้สักต้นหนึ่งนะครับคริสต์มาสอีฟนะครับราคาไม่แพงและก็ผมว่าดูสวยงามเพื่อนๆดีนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับเอามาลงให้ในวันคริสต์มาส พรุ่งนี้คริสต์มาสนะครับเย็นนี้คริสต์มาสอีฟครับต้องดูบอนสีที่ชื่อว่าคริสต์มาสอีฟครับโอ้โห สวยงามจริงๆครับ และเช่นเดิมนะครับกราบขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับที่เข้ามากดติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไม่ว่าบอนเก่าบอนใหม่สลับกันมาลงนะครับ ให้มีความสวยงามจะลงใจในการดูนะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนกับคริสต์มาสอีฟนะครับอย่าคิดมากนะครับแล้วพบกันใหม่กับบอนสีคุณธรรมสวนบอนสีคุณธรรมในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ